สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ช่อง Jack Kee Forza นะ วันนี้นะครับมีโอกาสได้ ทดลองใช้งานเจ้า ADV350 คันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้นะฮะ แล้วก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์ว่า ความแตกต่างกันเนี่ย มันแบบรู้สึกเลย เห็นได้ชัดเลย เอานี้นะประมาณว่าเผื่อใครอยากรู้ไงว่า เอ๊ะ ก็รถมันเครื่องเหมือนกันทรงอาจจะต่างกันความเร็วความแรงเนี่ยแบบเนี้ยความเร็วความแรงเนี่ย อันไหนมันทำได้ดีกว่า โอเคนะฮะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเจ้า ADV350 กับ Forza 350 นะฮะ ก็คือพื้นฐานของเครื่องยนต์ก็คือ ตัวเดียวกันเลยนะฮะ ต่างกันแค่ รูปลักษณ์หน้าตาของพวกท่อไอเสียนะครับ มันของ ADV350 เขาจะมีฝาครอบที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ของ Forza ก็แค่ ครอบปิดเล็กน้อยประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือ หน้าตาที่เห็นเกี่ยวกับพวกเครื่องยนต์นะ พวกกรองอากาศพวกกรองน้ำมันเครื่องเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้ มาดูเรื่องของช่วงล่างนะครับเริ่มด้วยชุดหน้านะ ชุดหน้าของเจ้า Forza 350 เนี่ย โช้คเนี่ยเขาจะเป็น telescopic นะครับก็คือเป็นโช้ค ที่แบบธรรมดานะแบบที่เราเห็นกันเนี่ยที่เราใช้งานทั่วไป ก็จะมีจับ ตัวจับโช้คเนี่ยจับชั้นเดียวนะแผงคอชั้นเดียว อันนี้ก็คือเวลาใช้งานทั่วไป ใช้งานในเมืองนี้ก็ ธรรมดาโอเคนะฮะแต่ถ้าแบบเอาไปลูดหลุมเอาไปลุย เขาก็ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือเรื่องของ ชุดโช้คอัพนะฮะ ตัวหน้านะส่วนของ ADV350 นะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ เขาเป็นโช้คอัพแบบ upside down นะฮะ USD หรือเขาเรียกว่าวัยรุ่น upside down นะ เป็นโช้คอัพกลับหัวนะครับแล้วก็การจับ ตัวแผงคอของเขาเนี่ย เขาจะจับ2ชั้นด้วยกันนะทีนี้เนี่ยความเห็นผลแบบชัดเจนเลยที่ อยู่กับ ADV ก็คือการ control นะครับ ผมได้ลองขี่ดูนะ control การหัก แบบเนี้ยแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยฮะเหมือนมันทำได้คล่องกว่านะฮะ แล้วก็การลูดหลุมอ่ะ ผมว่าโอเคมากเลยนะฮะ เพราะว่าระยะยุบของโช้คอัพเขาแบบค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเรื่องของความสูงนะถ้าเป็นเรื่องของความสูงเนี่ย ADV เขาจะสูงกว่านิดหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเหมือนพวกรถ SUV นะครับมันจะยกสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมีการไปปรับแต่งโช้คอัพมา อาจจะเปลี่ยนโช้คอัพหลังมานะส่วนใหญ่แล้ว ที่เขาเปลี่ยนกันก็คือจะใช้โช้คอัพของ Forza 350 นะขนาดสูง standard ก็คือ 430 มิลนะ แต่ว่าของ ADV เขาจะสูงกว่านิดนึงผมจำตัวเลขไม่ได้แต่รู้แค่ว่า โช้คอัพของ ADV350 มันจะสูงกว่านะทีนี้ พอใช้ชุดโช้คอัพของ Forza เนี่ย ระยะ การเหยียบการอะไรก็ ไล่ๆกันนะครับไล่ๆกัน แต่ของ ADV เขาจะได้เปรียบเรื่องของการลุยการลูดนะครับ การลุยการลูดการ บังคับเลี้ยวนะฮะ การแบนโค้งก็ขึ้นอยู่กับ skill แล้วกันนะ นี่ผมก็ยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> ผมก็แบนโค้งไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ <laughs> ที่เรียกว่าไม่เป็นเลยดีกว่านะฮะ ก็แค่เข้าโค้งธรรมดานะไม่ได้ไปฝึกมานะครับ ต่อมานะครับชุดที่แตกต่างกันเลยก็คือชุดชิวหน้านะฮะชิวหน้าของ ADV เขาไม่ใช่ชิวหน้าไฟฟ้านะครับเขาเป็นชิวหน้าแบบแมนนวลนะ ก็คือเวลามีฝนหรือต้องการจะยกชิวขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องลงไปเพื่อที่จะหยุดรถนะครับเพื่อที่จะแบบ เอาชิวขึ้นมาปรับได้3ระดับนะฮะส่วนของ Forza 350 เนี่ยปรับตามระดับ ไฟฟ้าอยู่ที่นิ้วเราเลยนะฮะจนมันสุด ชิวนะฮะตัวนี้อัปเกรดมานะมันก็จะสูงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือแบบ ความต่างที่แบบเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะก็คือ ชุดช่วงล่างนี่เลยฮะ ส่วนเรื่องของการบิดอัตราเร่งนะครับผมว่าใกล้เคียงกันพอกันเลย เพราะว่ามันก็คือเครื่องเดียวกันนะฮะ แต่ว่าทรงของการขี่เนี่ย ADV 350 มันจะออกแนวแบบ เหมือนยกเงี้ยนะ แบบแฮนด์เขาจะยกสูงขึ้นมานะครับเวลาหักเวลาอะไรก็ เหมือนพวกจักรยานไงจักรยานเสือภูเขาฮะ แฮนด์กว้างๆนะ เวลาจะหักจะเลี้ยวเนี่ยมันก็จะไวนิดนึงนะฮะ ประมาณนั้นต่อมาก็ชุดล้อชุดยางนะครับ ตัวล้อเนี่ยขนาดเท่ากันเลยหน้า15หลัง14ไซส์ยางก็เท่ากันเลยนะครับ ต่างกันแค่ยางที่ติดมาจากศูนย์เนี่ยลายของ ADV เนี่ยเขาจะเป็นลายแบบ เหมือนถ้าเป็นยางรถยนต์ก็พวกยาง AT นะ ยางกึ่งลุยกึ่งถนนนะฮะ ประมาณนั้น ถามว่าดีไหมก็ แรกๆก็ดีนะใหม่ๆอ่ะหมายถึงว่าช่วง 1,000-2,000 โลเนี่ย มันนุ่มดีนุ่มแล้วก็ มันแบนเหมือน จับถนนได้ดีครับประมาณนั้นนะ แต่ถ้าของ Forza ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะฮะอาจจะไม่ชอบน้ำเท่าไหร่นะครับ ต้องเปลี่ยนมานะพูดง่ายๆนะฮะ นี่ก็คือความต่างที่แบบ เห็นได้ชัดเลยนะฮะ ที่เหลือนอกจากนั้นก็ เดี๋ยวพาไปดูว่า มันมีอะไรบ้างที่ เป็นจุดที่น่าสนใจฮะโอเคฮะ ไปชมกันเลยนะครับ นี่ฮะจุดแตกต่างของ ชุดหลังนะครับ ก็ของ ADV 350 นะฮะ เขาจะมีบังโคลนตรงนี้มาให้นะ เป็นบังโคลนชิ้นในนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มเขาจะเพิ่มจุดยึดเข้ามานะครับก็สามารถยกไปใส่ Forza 350 ได้นะครับยกไปใส่ได้เลยนะฮะชุดนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ซื้อไปใส่ได้นะครับ พวกท่อก็เหมือนกันหมดเลยชุดท่อ ก็เหมือนกันหมดเลยนะครับไม่ได้มีความต่างนะฮะ ส่วนของ เจ้า Forza นะฮะ สังเกตชัดเลยครับเขาไม่มีบังโคลนชิ้นในมาให้นะฮะต่อมาก็เป็นชุดเบาะนะครับ เบาะก็ ยกใส่กันได้นะฮะเบาะยกใส่กันได้ความต่างก็มีแค่ ของ ADV จะมีแบบนี้มาให้นะเป็นชิ้น คาร์บอนหรือพลาสติกผมไม่แน่ใจนะว่าของเดิมน่าจะเป็น ABS นะผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาแต่งมาแล้วนะแต่ทรงเบาะเนี่ยก็คือว่า สามารถ สลับใส่กันได้เลยนะครับถังน้ำมันก็เหมือนกันนะฮะ อยู่ชุดเดียวกันความจุเท่ากันนะครับ 11.7 ลิตรนะฮะ เท่ากันเลยนะฮะ แหลกท้ายนะฮะ แหลกท้ายถ้าเป็น ADV เนี่ยเขาจะมีรูมาให้นะฮะ มีรูสำหรับติดแหลกมาให้นะฮะแต่ของ Forza 350 เนี่ยต้องซื้อแยกนะฮะ ต้องซื้อแบบ H2C มาใส่หรือ ใช้ของมือจับของ Forza 300 นั่นเองนะฮะ แค่นั้นนะฮะ กล่องไม่เกี่ยวนะต้องซื้อมาใส่ ชุดแฮนด์นะฮะต่างกันอยู่แล้วนะฮะชุดแฮนด์ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็น แบบแผงคอ2ชั้นนะฮะตัวนี้ ส่วนของ Forza ชั้นเดียวนะ มันก็จะเหมือนกับ รถเล็กนั่นเองนะฮะ การขับขี่ ก็ตามลักษณะของตัวรถเลยครับ นี่นะฮะ เป็นของ ADV ต้องปรับอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่ค่อยสะดวกนะ แต่ถ้าของ Forza ก็ กดปุ๊บ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับกระจกมองข้างมองหลัง ก็ต่างกันอยู่แล้วนะอันนี้มันยึดอยู่กับ ตัวแฮนด์นะฮะอันนี้มันยึดอยู่กับ ชุดหน้านะก็คือ เป็นว่าชุดพระเอกของแต่ละคันก็คือ ถ้าของ ADV เนี่ย สายลุยใช่ไหมช่วงล่างเขาก็ต้องแบบเนียบอยู่แล้วนะฮะ Forza ก็จะเป็นสายทางเรียบ ก็จะเหมาะกับพวกถนนนะ แต่ถามว่าไปได้ไหม ก็พอไปได้แหละอาจจะแบบกระแทกหนักไม่ได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เขาไม่มีอะไรนะก็แค่แบบเหมือนมา แชร์นะฮะแชร์ว่า เอ๊ะเวลาขับใช้งานเนี่ยมันจะเหมือนกันไหมความเร็วความแรงนะฮะ ก็ในเรื่องของความเร็วความแรงนะครับ พอๆกัน แต่เรื่องของการ control เนี่ย ต่างกันชัดเจนนะฮะ ถ้าในเมืองเน้นในเมืองเป็นหลัก ADV ไม่สิ Forza นะฮะ Forza เหมาะนะครับแต่ถ้า เน้นออกเดินทางบ่อยๆไปเที่ยวไปลุยนะฮะ ก็ ADV 350 เหมาะอยู่แล้วนะครับเหมาะอยู่แล้ว ในเรื่องของอะไหล่ก็ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์ชุดส่งกำลัง ก็หาเบิกได้ง่ายๆอยู่แล้วนะฮะแต่ชุดสีนี่ผมไม่แน่ใจ พวกอะไหล่ชุดสี อาจจะต้องเบิกนำเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าของ Forza เนี่ยมีเยอะมากนะครับมีให้เบิกเยอะมากนะครับ เรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เสริม crash bar ไฟสปอตไลท์ทำได้เหมือนกันนะครับ ทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่ว่า เราจะชอบไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าเป็นสปอตไลท์ก็ต้องไม่รบกวนเพื่อนร่วมทางนะประมาณนั้นนะครับ